สวัสดีค่ะแฟนๆทุกคน วันนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักนะคะของอ่าชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือนนี้ เดี๋ยวเรามาดูของคนโสดกันก่อนเลยนะคะ คนโสดอืม คนโสดเนาะช่วงนี้เหมือน เขาเรียกว่า อ่า เหมือนช่วงเนี้ยเหมือนคุณกำลังเจอปัญหา คนโสดที่โสดเนี่ย ที่เลิกลาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหารักสามเศร้าเนาะทำให้คุณต้องพยายามอ่าประคับประคองตัวเองมา เพราะคุณค่อนข้างที่จะเจ็บกับรักครั้งนี้ เพราะว่าคุณซื่อสัตย์มาตลอด แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย คุณจับได้ว่าแฟนของคุณเนี่ยแอบมีคนอื่นเข้ามา เอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์โดยที่คุณเองก็มีเซนส์แหละ แต่ว่าถามว่าคุณเคยถามอะไรเขาไหม คุณเคย แต่ว่าเขาไม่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 เขาเรียกเบี่ยงเบนแบบไม่ไม่เลือกที่จะตอบเราอะไรแบบนี้คนโสด อ่า แล้วทีเนี้ย คุณเองก็พยายามประคับประคองตัวเองมาเนาะ คุณเองก็ได้แต่เหมือนกับว่า อ่า พยายาม พยายามทำให้ตัวเอง อ่า มีความสุข ฮิว ฮิวใจตัวเอง คุณได้แต่ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะว่า คือขอให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เจอคนดีๆ มีคนดีๆเข้ามา อ่า เนาะ คนโสด แต่ถ้าใครที่โสดแบบ ไม่มีใครเลยอะ ถามว่าช่วงนี้จะมีใครเข้ามาไหม อืม ในไพ่อะ ถ้ามีเข้ามานะ มันจะมีเข้ามาแบบ ตอนที่คุณไม่ ไม่ ไม่โหยหามันแล้วอะ คนโสด เนาะ มันจะมีคนคนหนึ่งเข้ามา เป็นคนที่ตรงสเปคคุณเนาะ คนเนี้ยเขาเข้ามาด้วยรักที่มั่นคง เข้ามาเพื่อที่จะ อ่า ดูแลคุณไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆจากคุณ เป็นคนที่ฟ้าลิขิตส่งมาให้ เป็นคนที่คุณเคยร้องขอจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนคนเนี้ย เออ เขาจะเข้ามา เนาะ อืม แต่ถ้าใครถามถึงคนเก่าถามว่า อ่า มีโอกาสกลับไปไหม มี มีโอกาสกลับเข้ามาแล้วก็อาจจะพัฒนากันไปได้ถึงขั้น อ่า ลงหลักปักฐานก็ได้สำหรับในบางดวงบางคู่นะคะ ต่อไปคนมีคนคุย มีคู่มีคนคุยนะคะ เป็นยังไง อืม บางคนบางท่านเนาะ อาจจะอยู่ห่างไกลจากคู่รักก็ได้ อาจจะอยู่ไกลจากคนคนรักของคุณ หรือบางคนบางท่านอาจจะมีการเลิกลาเหมือนกันเนี่ย คนมีคนคุย อ่า คุยคุยอยู่ดีๆแล้วก็หายไปอย่างเงี้ย ด้วยเซนส์ของคุณอะ คุณจะรู้ว่า อ่า มันควรจะไปในทิศทางไหนยังไง บางคนอยู่ไกลกัน อยากจะกลับมานะ แต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้ยังกลับมาไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้มันจะจบสิ้นลงไปเนาะ มันจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรที่มันลงตัวมากขึ้น มันจะทำให้คุณเนี่ยได้เจอกับคนที่เขาพยายามที่จะรักเราด้วย แล้วก็เป็นคนที่เขาคือรักเราสุดๆ พยายามให้เราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราจากที่อยู่ไกลกันเนี่ย ก็จะพยายามเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มาใกล้เรื่อยๆ จะไม่ทำให้คุณต้องเสียน้ำตาหรือว่าต้องทุกข์ใจกับเขาอีก เนี่ย ถ้าคนที่อยู่ห่างไกลกันน่ะ มีโอกาสที่จะเดินทางมาพบปะคุยกันเคลียร์กันนะ สำหรับคนที่อยู่ไกลแล้วก็ ทะเลาะกันอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้และเริ่มต้นแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ อ่า ดูเขาก็จะพยายามมากขึ้น พยายาม พยายามเข้าหาคุณ พยายามเคลียร์กับคุณ แต่ว่าคุณเองเนี่ยก็มีกำแพงตั้งดาบเนี่ยเห็นไหมคุณตั้งดาบกับเขา คุณจะชัดเจน คุณจะไม่เหมือนคนเก่าแล้ว อืม สำหรับคนคุยที่แบบมีปัญหาอะไรกันเนี่ย คุณจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้าเขามาไม่ดีคุณก็พร้อมที่จะตัด เนี่ย แต่สำหรับบางคนบางคู่ ก็ อืม บางคู่ก็ยังความรักก็ยังถือว่ายัง ยังไปได้ดีสำหรับคนที่ยังไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันนะยังไปได้ดีไปได้เรื่อยๆแต่แค่ต้องปรับความเข้าใจมีอะไรเคลียร์กันให้จบเนาะอย่าอย่าเงียบมีปัญหากันก็คือเคลียร์ให้จบตอนนั้นเลยอย่าหนีปัญหาไม่งั้นความรักของคุณมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ความรักของคุณมันอาจจะ ไม่เป็นดั่งที่คิด แต่ถ้าคุณสามารถปรับมันได้ มีอะไรคุยจบเคลียร์กันตรงนั้น ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดี จะเป็นรักที่ดี เป็นรักที่ใครๆก็อยากได้ คือเป็นรักที่มั่นคงมุ่งมั่นเนาะ อืม ก็ราศีพฤษภก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ